Dermapen ตัดพังผืดแทนวิธีอื่นได้ไหมครับ ไม่ได้ มันคนละเรื่องกันเลย
หมอดรีมตอบเสียงสูงไปปะ <laughs> คืออันนี้นะคะเป็นคำถามจริงค่ะจากแฟนคลับของหมอดรีมนะคะ ที่อยู่ในช่อง Doctor DayDreamer นี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นคำถามที่หมอดรีมเอ็นดูเอ็นดูนะคะเอ็นดูเพราะอะไรเพราะดรีมคิดค่ะว่าน้องคนนี้นะคะน่าจะเป็นคนที่ไม่เคยฟัง Acne Scar 101 นะคะ ทั้งหมด 81 EP นะคะ
ที่เราทำกันมาตั้งแต่สาเหตุ origin กันถึงจากเซลล์กันเลยนะคะ ว่าหลุมสิวเราเกิดขึ้นมาได้ยังไงในเรื่องของเอนไซม์ต่างๆ นานานะคะ มันมีทั้งหมด 81 EP แล้วค่ะ เพราะอะไรถ้าเกิดว่าน้องคนนี้นะคะเขาเป็นเจ้าประจำเป็นขาประจำของช่องหมอดรีมนะคะเขาก็คงจะไม่ถามคำถามนี้หรอกค่ะ เพราะว่าเขาคงรู้แล้วนะคะว่า dermapen เนี่ยดรีมไม่อยากจะพูดชื่อยี่ห้อเขานะคะ เราเรียกกันว่า dermapen เป็น microneedling ก็แล้วกัน ก็คือไอเข็มจิ้มจิ้มจิ้มหน้าเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งดรีมก็ทำมาหลาย EP แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำศัลยกรรมที่การตัดพังผืดไม่ว่าจะเป็น subcision นะคะ
พูดมาหลาย EP มากเลยค่ะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นขาประจำช่องเนี่ยนะคะ คุณจะความรู้เต็มอิ่มแน่นเอียดหมอดรีมไม่มีอะไรจะสอนแล้วนะคะ รู้ไตหมอดรีมหมดแล้วค่ะ
Dermapen มันสามารถใช้ตัดพังผืดแทนวิธีการอื่นๆได้หรือไม่นะคะขอเดาค่ะว่าทำไมน้องเขาถึงเลือกเครื่องมือ dermapen หรือว่า microneedling มาถามดรีมนะคะ เพราะว่าคุณกำลังคิดใช่ไหมว่าคุณอยากจะรักษาหลุมสิวเองที่บ้าน และคุณคิดว่ามันจะสามารถทดแทนมือของหมอดรีมนะคะไอที่ Dream Scar Revision ของหมอดรีมเนี่ยคิดว่าจะทดแทนได้หรอคะ ชีวิตมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะคะ ถ้าชีวิตมันง่ายขนาดนั้นหมอดรีมก็คงไม่ต้องหอบสังขารตัวเองไปเรียนหมอจนจบมานะคะ แล้วก็ทำหัตถการศัลยกรรมให้คนไข้ได้หรอกถูกไหมจริงไหม
หมอดรีมก็ไปซื้อ dermapen แล้วก็มาเปิดร้านเสริมสวยแล้วก็มาจิ้มจิ้มได้ทุกคนจบเสร็จนะคะ ไม่ต้องไปเรียนอะไรเยอะแยะให้มันเปลืองสมองด้วยค่ะ
นี่คือหลักการที่ 1 นะคะ ดังนั้นนะคะดรีมย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ ว่าไอ้เจ้า micro needling นะคะ ย้ำเป็นครั้งที่ 2,568 ล้านครั้งค่ะ ว่ามันคือเทคโนโลยีในการรักษาหลุมสิว อยู่ในหมวดหมู่ของ resurfacing ค่ะ resurfacing ค่ะ resurfacing ค่ะ <laughs> คืออะไร มันคือการปูผิวใหม่นะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ มันจัดว่าเป็นหนึ่งในขั้นตอนค่ะของการรักษาหลุมสิวเท่านั้นเอง โลกทั้งใบของหลุมสิวไม่ใช่การ resurfacing ค่ะ และหนึ่งแล้วนะสองก็คือว่าไอ้เจ้า microneedling ค่ะ มันเป็นเทคโนโลยีที่รุ่นคุณปู่อะค่ะ สมัยคุณปู่คุณย่าเราเขาใช้กัน <laughs> ถามว่ามันดีไหมค่ะ มันก็ยังใช้ได้ แต่บังเอิญอะปีนี้ 2024 แล้วยังไง เออนะคะ มันมีเทคโนโลยีที่อะไรที่มากกว่านั้นนะคะ และมันทำให้เราได้เนื้องานของการ resurfacing ที่มันสวยกว่าเดิมนะคะ สวยกว่าเข็มมันจิ้ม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 ซุกซุกกับซุกซุกซุกนะคะอ่ะอย่างที่สองนะคะ อย่างที่ 3 คือเจ้า resurfacing นะคะ โดยการใช้ micro needling นะคะ เราเอามาทำเพื่ออะไร แล้วมันเกี่ยวกับตัดพังผืดไหม มันไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ เพราะดรีมจะให้ดู action นะของการ resurfacing ค่ะ resurfacing มันคือการทำให้ผิวของเรามันเกิดแผลค่ะ เกิดแผลขึ้นมานะคะ ซึ่งอ่ะดรีมขอยกตัวอย่างนะคะ เครื่องมือที่ดรีมใช้อยู่ก็คือ Venus Viva ค่ะ ซึ่งดรีมยกให้เป็น เรียกได้ว่าเป็น golden standard ของ New Age นะคะ คือเป็นมาตรฐานของการรักษาหลุมสิวในยุคใหม่เนี่ยค่ะ เพราะเขาคือ Nano Fractional Radio Frequency คือเป็นพลังงานที่ละเอียดแต่ไม่ได้ละเอียดมากจนเกินไป จนทำให้เรารู้สึกว่า อันนี้ทำแล้วเหรอหมอ หรือมันยังไม่ได้ทำ ทำแล้วเหมือนไม่ได้ทำไง และน้องเองนะคะก็ไม่ได้เกิดพลังงานแบบหยาบนะคะ จนเกินไปจนทำให้แผลที่มันเกิดมาบนผิวเราไม่สวยค่ะ เพราะดรีมบอกนะคะว่าใจความสำคัญของคนรักษาหลุมสิวคือ มันคือการที่ทำให้ว่าเราเกิดแผลขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะปลุกสเต็มเซลล์นะคะ และแผลตรงนั้นมันจะต้องเป็นแผลสวยๆ มันถึงได้สร้างเนื้อใหม่ออกมาแบบสวยๆให้เราไงล่ะคะ เกิดแผลไม่สวยนะคะ แผลกระซวก เนื้อที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ มันก็หน้าตาเหวอะหวะตามแผลที่เราสร้างแบบนั้นแหละค่ะ ทีนี้นะคะมาดูเครื่องมือ Venus Viva กันค่ะ action ของการเกิดแผลของเขานะคะ มันจะเป็นแบบ vertical แนวดิ่งนะคะ เห็นไหมแผลมันจะเป็นแนวดิ่งอยู่บนระนาบผิวของเราแบบนี้นะคะ ซึ่งอ่ะ นี่คือรูปของภาพจำลองของพังผืดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพังผืดคนเราอ่ะมันไม่ได้หน้าตาเรียงเป็นเส้นๆสวยๆอย่างนี้หรอก มันพันกันยุ่ยเยะยุ่ยเยะขยุกขยิกกันอยู่นะคะ แต่คนจะเห็นได้เลยค่ะว่าพังผืดของเรานะคะ มันก็วางเรียงตัวค่ะ จากผิวหนังชั้นบนนะคะ ชั้นหนังกำพร้า ชั้นหนังแท้นะคะ ลงไปยังสู่ชั้นที่อยู่ล่างกว่ามันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นไขมัน ชั้น fibroseptal network ชั้นSMAS นะคะ หรือชั้นกล้ามเนื้อ หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่ลงไปดึงเชื่อมกันนะคะ ระหว่างโครงสร้างของผิวหนังกับสิ่งที่อยู่ใต้ล่างของมันไปค่ะ จะลึกมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าความ severity ความรุนแรงของบาดแผลที่เรามีค่ะ ทีนี้ไอตัวโครงสร้างของพังผืดหรือ fibrous band ตรงนี้นะคะ มันก็จะเชื่อมโยงเป็นยังไงคะ แนวดิ่งเหมือนกันไง แนวดิ่งเหมือนกับที่แนวเดียวที่เครื่อง Venus Viva ลงแบบนี้เลยค่ะ หรืออีกในหนึ่งอะเอาให้ดูอันนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ใช่ Venus Viva ก็ได้ ตามโจทย์ที่เจ้าของ กระทู้ถามเลยอะ dermapen หรือว่า microneedling นะคะ ก็คือเป็นแผลในลักษณะแนวดิ่งไปกับระนาบผิวเราอย่างนี้เหมือนกันค่ะ ซึ่งมันเป็นแนวเดียวกันกับตัวการดึงรั้งของ fibrous band เลย ถูกไหมหรือพังผืดเลยค่ะ ดังนั้นคิดตามดรีมนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราออก action ค่ะ ตัดอะไรนะคะ ที่มันเป็นแนวเดียวกันกับพังผืดแบบนี้ พังผืดมันจะขาดหรอคะ ก็มันเป็นแนวเดียวกัน พังผืดมันไม่ขาดหรอกค่ะ สิ่งที่ทำให้พังผืดขาดได้ มันต้องตัดแนวนอนค่ะ ถูกไหมมันดึงตรงนี้กับตรงนี้ก็ต้องตัดแนวนอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ดิวถึงบอกเลยคะว่า dermapen หรือไม่ว่าจะเป็นตระกูล resurfacing ทั้งหลายนะคะ จะเลเซอร์อะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะไม่ได้มี passion ไม่ได้ขี้เกียจหรอกแต่ไม่ได้มี passion นะคะ ในการทำงานศัลยกรรมตกแต่งแผลตรงเนี้ยเขาไม่อยากขายไงเขาก็อยากขายแต่เลเซอร์เขาก็จะ พูดเหมารวมมัดรวมกันเลยค่ะว่าไอ้ resurfacing แบบนี้มันก็ตัดพังผืดได้นะ แต่เมื่อเราเข้าใจ reaction นะคะของการที่นักวิศวกรนะคะ ที่เขาผลิตเครื่องมืออะไรพวกนี้มาให้เราใช้มาให้หมอใช้อะเครื่องมือที่สามารถเกิด ablative wound ได้ค่ะ ก็คือเกิดแผลที่มันเป็นแผลถลอกได้เนี่ยเขาจะออก reaction มาแบบแนวดิ่งแบบนี้ค่ะ เกิดแผลในลักษณะแนวดิ่งที่เป็นระนาบกับผิวเราอย่างนี้นะคะ เพราะเขาต้องการให้มันมีการสร้างเนื้อใหม่ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อใหม่ที่ถูกจัดเรียงตัวระเบียบใหม่ เป็นผิวที่มันดูเรียบเนียนนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เขาสร้างมามันไม่ได้เกี่ยวกับการตัดพังผืดในแนวนอนแบบนี้เลยค่ะ มันเป็นทิศทางของแรงที่มากระทำค่ะ มันดูเป็นฟิสิกส์หน่อยๆนะ และก็อีกนิดนึงนะคะ ก่อนจะปิดคลิปก็คือว่าถ้าคุณตามหมอดีมานะคะ ระยะหนึ่งและคุณจะเข้าใจเลยค่ะว่าหมอดีมเป็นคนที่ไม่ได้บ้าเรื่องพังผืดเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า ฝากคลิปนี้ไปดูค่ะ คลิปนี้ปังมากเลยนะคะ ถ้าคุณได้ดูแล้วนะคะ คุณจะรู้เลยค่ะว่าหลุมสิวเนี่ยตัดพังผืดอย่างเดียวมันไม่หายค่ะ มันต้องทำอย่างอื่นด้วยนะคะ ตัดไปแล้วพังผืดก็ขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ แล้วหมอดีมเขาทำอะไรล่ะ ที่จะทำให้หลุมสิวที่มันบิดเบี้ยวแบบนี้นะคะ เป็นหลุมสิวที่มันเรียงตัวได้สวยงามมีระเบียบนะคะ 1. ศัลยกรรมด้วย Dream Scar Revision ค่ะ ที่ดีมจะไม่ได้เน้นแก่การแค่เฉพาะการตัดพังผืดไปอย่างเดียวนะคะ แต่ดีมเน้นในเรื่องของการตกแต่งปากแผลด้วยค่ะ ดีมจะพยายามที่จะทำให้แผลที่มันเบี้ยวๆอย่างนี้เนี่ยนะคะ กลายไปเป็นแผลที่มันดูบิดเบี้ยวน้อยลงอะค่ะ จากการตกแต่งปากแผลของดีมเนี่ยแหละค่ะ ก็คือมันเป็นงานของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในด้าน architecture ของเนื้อเยื่อนะคะ ด้วยมือของหมอดรีมเนี่ยแหละค่ะ ที่ไม่ได้ใช้เครื่องอะไรนะคะ 2 ก็คือเครื่องก็ต้องใช้ค่ะ ก็คือที่เราพูดกันอยู่นี่ไง resurfacing นะคะ และก็คือ Venus Viva ค่ะ ที่บอกไป tie-in สินค้าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ และอย่างที่ 3 ค่ะ อันเนี้ยขาดไม่ได้เลยนะคะ ใครจะมองว่ามันไม่จำเป็นนะคะ หมอดีไม่คิดอย่างนั้นค่ะ นี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณนะคะ ขึ้นทางด่วนค่ะทำให้เซลล์ของเรานะคะ มันมีพละกำลังเต็มที่ค่ะ ในการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ออกมาให้เรานะคะ เราจะต้องพึ่ง Biomedical Technology from Stem Cells and Products ค่ะ ก็คือเป็นเทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์ที่ได้จากเซลล์ต้นกำเนิด และก็ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าต่อให้เรานะคะ นั่งตัดพังผืด นั่งตกแต่งแผล นั่งทำ resurfacing นะคะ เป็น 10 10 ครั้ง เป็นร้อยครั้งพันครั้งนะคะ แต่ว่าเราไม่เคยได้ป้อนเจ้า biomedical technology นี้ให้เซลล์เราได้ใช้เลยนะคะ น่าสงสารเซลล์มากเลยค่ะ เซลล์ทำงานหนักมากเลยนะคะ ทำงานแล้วก็ไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดีด้วยค่ะ เราก็เลยไม่ได้เนื้อที่มันงอกออกมาใหม่ได้ดีดั่งใจสักทีไงล่ะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับ Dream เองค่ะ 3 องค์ประกอบนี้ต้องมีนะคะ เห็นไหมทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะมากมายเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องของหลุมสิวนะคะ มันเป็นเรื่องของ architecture ค่ะ เป็นโครงสร้างเนื้อเยื่อนะคะ ที่มันเสียหายไปค่ะ มันไม่ใช่งานง่ายๆ ที่เราจะแค่ซื้อ microneedling เข็มจิ้มจิ้มจิ้มหน้า มาจิ้มหน้าแค่นั้นอย่างเดียว แล้วก็จบเลยค่ะ มันจะต้องใช้หลายศาสตร์เข้ารวมด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ศัลยกรรม วิศวกรรม และก็ biomedical technology ค่ะ